ห้ามไปตรงอื่นห้ามพักกินน้ำ20 รอบ ได้ครับ เชิญครับเชิญครับยินดีจับมือก่อน ยินดีเก่งเก่งเร็วๆ
ต้องทุกโศก
เอาเสมอข้ามสมุทรเลยนะ ลิงมันไม่เสร็จสักทีอะ
จะทำให้ท่าน
ไม่ต้องพากรถไม่ต้องพากรถ
แสนทวีอย่างนี้ก็ได้ โศกแสนทวี เพราะพลัด พลัดพราก เพราะพลัดพราก จากสตรี ที่ท่าน เดี๋ยวนะเพราะพลัดพราก
ใช่อาจารย์เรียกเลยไม่ได้มา
เพราะ
ขอบคุณมากมาก